สวัสดีค่ะเซลเมย์ค่ะ วันนี้เซลเมย์จะมาให้คำตอบลูกค้าทุกท่านนะคะ ว่าทำไมต้องมาใช้บริการที่พระนครฮอนด้าสาขาบางซื่อของเราค่ะ อันดับแรกก็คือการเดินทางง่ายนิดเดียวเลย เพียงแค่ลูกค้านั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน หรือว่าสายสีม่วงมาลงที่สถานีเตาปูนนะคะ แค่นั้นเองก็ถึงที่พระนครฮอนด้าสาขาบางซื่อของเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามาชมรถใหม่นะคะ อันนี้คือใบราคานะคะ เดี๋ยวเมย์จะขออนุญาตแนะนำลูกค้าเดินชมรถใหม่ได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้รถเลย ทางโชว์รูมพระนครฮอนด้าสาขาบางซื่อมีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ รถทดลองขับนะคะ เรามีให้ลูกค้าทดลองขับทุกรุ่น และลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรามีการฆ่าเชื้อให้ทุกครั้งหลังการใช้งานค่ะ สำหรับงานบริการหลังการขายทางโชว์รูมมีช่างผู้ชำนาญการ คอยให้คำปรึกษาแนะนำและดูแลลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถทดลองขับ รถใหม่ป้ายแดง และรถที่มาซ่อมบำรุง รถทุกคันล้วนแล้วแต่ผ่านการพ่นฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบทุกคันนะคะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมลูกค้าถึงต้องมาออกรถกับพระนครฮอนด้าสาขาบางซื่อของเรานะคะ เพราะว่าพวกเราดูแลลูกค้าตลอดการใช้งานเลยค่ะ